ฝนสิตกห่า
ยุงลายฝนตก
เลขขึ้นหน้าปูหนึ่งสี่ วันนี้เห็นหนึ่งหา เออหนึ่งหาในใบหูเราหรือ ใบหูเราเป็นเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่ง
งามเนาะ รูปปั้น
อืม ประเทศกัมพูชาโดยตรงครับ
ลูกศิษย์ทั้ง กัมพูชาเนาะ
อืม
ดินเป็นตะปลูกต้นไม้งาม
เฮ็ดให้ ลองนะครับเด้อ
คือขางหูปูในใบหูปูในแก้ม เห็นเป็นหนึ่งห้า สามมัมสามมัม สามแหม่มเห็นหนึ่งหา โอ้
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ แต่มันออกแล้วหนึ่งสี่แต่ผมเนี่ยเห็นเป็นหนึ่งหา แต่ในไฮไฮไอ้นี่นี่บาขางขางครัวเรานี่
ก็มันเห็นเป็นสามเก้าห้า
มาส่องดี หลวงปู่สวงครับ
แต่นี่แล้วชัดแค่นี้
ส่องเลขปู่
โอ้นี่ได้ชัดปูครับ
นะครับ
มาปูแล้วหยิบหนึ่ง
ใครเห็นเป็นเลขหยัง ลองลองลองตีลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยัง นี่ครับ วันนี้ชัดแฮง แต่ว่าเราสิส่องให้เบิ่ง หลายๆหม่องครับ นี่หม่องไต่ ไต่ข้อปู เพื่อทุกคน เพื่อทุกคนเห็นเลขครับ ถ้าผู้ใดเห็น กะ คอมเมนต์มาบอกนี้นะครับเด้อ รับโชคไปนำกัน เพื่อปูเป็นให้โชค แต่ว่าสายตาคนแต่ละคนกะ บ่คือกันเด้อครับเด้อ เบิ่งไทยเบิ่งหดมือพุ่นล่ะ นี่ครับ
เราหนังงามแห้งนะ
อืม อันนี้ ปูนี่เพิ่น ลูกศิษย์ทั้ง เขมรนะครับ ต้องฟังเขมรเลยตอนนี้ เอามาให้ปู่เพิ่น ไว้อยู่วัด ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใด งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้านี่แหละครับ
บรรยากาศตอนนี้ฝนจะตกแล้วครับ มืดครึ้มมาเลยครับ
แต่แต่ว่าขึ้นมองนี้แล้วชัดแห้ง เขียวมองชัดแห้ง
บ่าวหน่องเห็นเป็นเหล็กตัวไหน
มองนี้มันวะ
อืม
เห็นเป็นสามหนึ่งแล้วชัด
อืม
สามหนึ่งสามสอง
ข้างนี้เห็นเป็นหนึ่งสองสามหมดเรียงกันเลย
อ่าฮะ
แต่แต่ถ้าตัดเหรียญมันก็หนึ่งสองหนึ่งสามเนาะ
แมน หรือไปสิลอง พลิกแพงเบิ่งก็ได้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองเบิ่ง
แต่ว่า อย่าลืมบอกเราเด้อนี่ขางพี่นะขางขางเครื่องเครื่องหูปูนะ หนึ่งห้านะ เห็นบ่ได้ชัดเลยเนาะหาหนึ่งเนาะ
อืม
เออเห็นบ่น่ะ
ลองหู
ลองหูเลย
หาหนึ่งครับ
ชัดเจนเลย
ลองมือนะครับเด้อ
อืม ลองหูเราเห็นเลขขึ้นหนาปู
ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อได้รับโชคก่อนใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเนาะเห็นบ่คือกัน อาจจะมองภาพเดียวกันแต่ เห็นคนละแบบเห็นคนละอย่าง นะครับเนาะลองมานะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวน้องกะ เห็นตัวเลขหยังบ่าวน้องก็อยากเอามาฝาก จุผู้สุคนครับ งามงามครับปู องค์ปูนี่งามแห้ง แต่ว่า บ่าวน้องกะ ขนลุกแห้งครับตอนนี้หูซึกขนลุกนะ เห็นองค์ปูแล้วหูซึกขนลุกสังเกตว่าครับ ปูเรามัก เอาผ้าขาวผาดบ่า ถึงเพิ่นสิมีสบง เพิ่นก็เอาผ้าขาวผาดบ่าเพิ่น หลายครั้งหลายหนที่บ่าวหนองเคยฝัน ก็จะเห็นเป็นผ้าขาวแบบนี้แหละครับผาดบ่า ลองพิจารณาดูนะครับเด้อ วันที่สิบหกสิงหาหกห้า ซูมมึงไกลๆเบิ่ง ไกลโพดไกลโพดนี่ครับมองใบหูคนนี้
หาหนึ่งอ่ะตัวบางใหญ่เลย
แต่ละนิ้วคนเอ้ย นี่ครับมองใบหูนี่แหละ หาหนึ่ง
หรือหรือสิว่าศูนย์หาหนึ่งเลยก็หัว หัวเรากลมๆเนาะหนาเรากลมๆเนาะเป็นศูนย์นะศูนย์ห้าหนึ่งคือว่าเลย
เออ แม่น เบิ่งปูแล้วยิ้ม
หาซื้อบ่ได้เลยเหรอเลขนี้
ที่มันคือแฮง ผู้ปั่นกับปั่นเลยคือคัก ครับอยู่แถวนี้อ่านเบิดละได้หาหนึ่ง
โอ้เสียงปกแปลงมันแล้วเนี่ย สรุปว่าเลขที่ผมเห็นเนาะอยู่ใน นี่นะเอิร์กโปนี่คือจะเป็นเลข หนึ่งสองสามเป็นเลขเลี่ยงคนในชีวิตตัดเลขสามหนึ่งสองหนึ่งกันแล้วแต่
ที่ไปที่พี่แพง
แต่ว่าขางหูเราฟังนี่เห็นชัดเจนเลยห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
เออ
หัวหัวกับหา
หัวห้า ห้าห้าหนึ่งบอก
เออจะเป็นศูนย์ก็ได้ ลองลองลองพิจารณาดู แต่ว่าองค์ปูงามนี่ คือแฮง
ตอน
คือคือคือ
ตอนแรกว่าสิพาบอลออกมากราบไหว้แล้วก็มาขอเลขเนาะ
อ่า
แต่นี่คือเราให้เห็นเลย
เราให้เห็นแล้ว
ก็เลยบอกขอ
ก็เลยบอกขอดิเพราะว่า ไอ้ถ้าปู่เพิ่นสิให้ขอ ส่วนมากจะบ่เห็นเลขก่อน แต่ว่าถ้าเพิ่นให้เห็นเลขก่อนปุ๊บ แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วเนาะ เฮาก็สิบ่ได้ขอเพราะว่าปู่เพิ่นให้เห็นแล้วจังได๋ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ตอนนี้เขาก็รับรู้แล้ว
เพราะว่าเพิ่นมากับฝนแล้วครับ
มากับเสียงปกแปกปกแปกเลยเบิ่งบรรยากาศแต่ละครับ
อ่า
โอ้ยมืดฟ้ามัวดิมาเลย
เบิ่งเด้อ คือทางบ้านเฮาบ่ท่านนะผู้ใดฝนบ่ตกก็ให้ฟ้าไปหาในเด้อครับเด้อเพื่อสิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
กวักเอาคือก๋วยเตี๋ยวได้ครับเด้อ
<laughs> บอก
มาลงทางนี้แน่
เออบอกว่าฝนเอ้ยว่าซั่นมาหาแน่เพราะว่าผมเห็น เอฟ ซี ผู้ลังคนเพิ่นบอกว่า
ฝนมาตกเลย
ฝนบ่ตกเลยแห้งอีหลีแห้งแห้ง
ครับวงไหนฝนมาตกนี่เอิ้นผมเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวผม
เพราะว่า
ไปกับฝน
ก่อนฝนสิตกนี่พ่อกบมันร้อง
อ่าอบอบ
<laughs>
กบนาไปหม้องใดมีแต่ฝนตก
เออ
เออ
ผู้ใดหนาแรงบอกผมครับโทรแจ้งผมเลย
จะสิไปหาให้
อืมแต่
ฝนตกแน่นอน
แต่แต่ต้องมีเลขให้ให้ผมเลย
<laughs> เดี๋ยวมาไหว้ปู่นำกันครับมื้อนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าปู่ก็ให้เห็นเลขแล้วนะครับเดี๋ยวมาไหว้ปู่นำกันครับฝนตกแล้วปู่งวดนี้ก็ขอให้ลูกหลานผู้ใดเขามาเบิ่งก็ให้เขาได้รับโชคสุผู้สุคนเด้อปู่เด้องวดวันที่สิบหกสิงหาเบิดหนี้เบิดสินปลดหนี้ปลดสินสุผู้สุคนว่าสิจุดขอปู่ปู่ก็ให้เห็นแล้วฝายเอ็มร้อยห้าสองหนึ่งครับ
ห้าสองหนึ่ง
เออห้าสองหนึ่งฝายเอ็มร้อยแต่ยังแต่ยังคือกันกับองค์ปู่อยู่เห็นบ่
ผมโฟมมีมีสองหนึ่งมีหาหนึ่ง
มีทั้งสองมีทั้งหนึ่ง แล้วก็มีทั้งหามีทั้งหนึ่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปู่ครับลูกหลานมาขอถึงบุญบารมีปู่ผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหนองช่องกบหน้าช่องสาวแหม่มก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อปู่เด้องวดที่สิบหกสิงหาหกห้าให้มีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไปสาธุสาธุสาธุรับพรขอให้ทุกคนโชคดีครับผมงวดที่สิบหกสิงหาคมหกห้าสวัสดีครับ
บ้านในวัดดีผมมีหน้าที่
หิวของ
หิวของ
<laughs> คนขับรถกับคนหิวของครับ
คนเดียวกัน
<laughs>